เราเจอแล้วคนที่แบบว่าแจ้งคนตกอยู่ในท่อใช่ไหม พี่ขุดทำอะไรนะ
หาคนครับ
หาคนไหนตรงไหนวะผมยังไม่เจอเลย
คุณลุง สาวๆ มีคนมาช่วยแล้วนะ เขาบอกว่าไงมาก เออคุณหนาแล้วตายหาอยู่แล้ว
เหรอ
แล้วจุดของเขา
พี่ให้คนโทรไปแจ้งว่ามีคนตกท่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงไหนตรงไหนชี้ดิ
ตกตรงนี้ครับจุดแรก
อ่าจุดแรกโอเค
ครับแล้วเราก็มุดลงไป
มุฟครับ
เราเราเพื่อขยายขยายให้มันได้ช่อง
ครับ
เพื่อยกรถขึ้นด้วย
แล้วเรามีแผนการที่จะทำไงที่ช่วยเขาได้เนี่ย
ก็คือวันนี้เอาคนขึ้นมาให้ได้ก่อนรถไปมัน
แล้วตกทั้งรถกับคนด้วย
รถไปก่อนแล้วคนตามแล้วก็มุดไปหาทั้งคู่เลย เฮ้ย หนาวว่ะ
ผมมาหนาวแล้วลุงมาหนาวหรือเปล่า
เออเออรอแป๊บนึงก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเอาสองชั้นขึ้นกระปอแล้ว
ชี้ ตรงไหนเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่เขานั่งอยู่เนี้ย
เขานั่งอยู่ตรงนี้
เออข้างล่างนู้นมีชั้นล่างนะมันเป็นอุโมงค์กันข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย
เจข้างล่างเป็นอุโมงค์กันนะ
สุดยอดเลย อุโมงค์ อุโมงค์
มาทำไมอ่ะ
วันนี้ยกเลิกภารกิจก่อนได้ไหมพรุ่งนี้ค่อยมาค้นหา
โอ้พอดีเราหาแล้วนะ
วันนี้ฝนมันตกไง
แมคโครตักแมคโครตักเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาแมคโคร